โอเค เรามาอยู่กับด่าน Farm เวล 90 บวกนะ ผมบอกไว้ก่อนนะว่า ถ้าใครหาคลิป 90 พัดน่าจะไม่มีนะ เพราะว่า 90 พัดทีมผมมันไม่ไหวจริงๆ มันจะต้องพึ่ง บีสที่เป็น NP2 นะ เพราะงั้นผมจะลงแค่ 90 พัดอย่างเดียว เพราะว่ามัน Farm มันต้องวัดดวง ไม่ชอบปาร์ตี้ที่มันวัดดวงเท่าไหร่ อ่ะ ดูตี้นี้ดีกว่า ศัตรูที่เราเจอจะเป็น Archer เอ้ย ไม่ใช่ Lancer นะ ตีที่เราใช้ก็จะเป็นนะผม ใส่เป็น 2 อันเลยนะ เพราะว่าด่าน 90 พัดมันจะ drop ทุกอย่างดีที่สุดนะ โอเค ที่ผมใช้จะเป็นตี้นี้เลย ก็คือใช้เป็น double แคสเรียบวกด้วย อ่ะ ตัวนี้ไม่อยู่ใน อีเวนต์นะ ก็คืออิบารากินะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัว Farm ที่ชั้นเลิศ <laughs> อ่ะ แล้วก็ใส่ CE ประจำอีเวนต์มา ก็คือให้ damage เพิ่มขึ้น 200% เนาะ ให้เกรดเริ่มต้น 50% ที่เหลือ 3 ตัวหลังใส่เป็นอะไรก็ได้ ผมก็ใส่เป็นตัวที่มันเพิ่มค่าบอลมานะ แล้วก็ CE แน่นอนเป็นชุดมิโกะ เพราะว่าเอามา Farm เวลชุดนั่นเอง โอเค ไปดูในด่านกันเลย อ่ะ ศัตรูมันจะมาแค่ 2ตัวนะเพราะงั้นนี่คือปัญหาว่าทำไมถึงต้องใช้
いっぱい遊んであげちゃうぞ。
ตัวละครนี้นะ อ่ะ เปิดมาก็ไม่มีอะไรครับ ก็กด skill 1 แล้วก็กด skill 2 แล้วก็เติมเกจครับ
早掛けです。カルム早掛けです。
ให้แคสเรียเติมเกจให้นะ
カルム行進別々。
บอกอาร์ไปด้วย โอเค แล้วก็โฮกุได้เลย
下がっているように。
夏が来たりてかぎろい揺れて、雨が来たりて命が騒ぐ。息吹の御霊、八脈怒涛。
แลบดินด้วย อ่ะ เราจะได้เกรดคืนมาประมาณเนี้ย 64% อ่ะ wave 2ก็จะเจอ 2 ตัวเหมือนเดิมนะ ก็ไม่มีอะไร ก็ ให้แคสเดียเติมเกรดให้อิบารากินะ แล้วก็โฮกุปกติเลย
もちろん。
夏が来たりてかぎろい揺れて、雨が来たりて命が騒ぐ。息吹の御霊、八脈怒涛。
อ่ะ ตายนะ ได้เกรดคืนมาอีก 67% ซึ่งแน่นอนอิบารากิเรามีเติมเกรดเองอีก 50% นะศัตรูลาสปอร์เราจะเจอตัวเดียวนะ ก็คือ จำชื่อไปได้แล้ว แล้วก็กด skill 3ไปเลย แล้วก็ buff ทุกอย่างที่เรามี แค่นี้แหละ แล้วก็โฮกุ
保険だぞ。
ต่อให้เป็นตัวตีหมู่นะ แต่ว่า <laughs> damage มันจะเกินแน่นอน
見えはいらぬと申しても、夏の暑さに喉カラカラ。息吹の御霊、八脈怒涛。
โอ้ เรียบร้อยโดน overcharge เข้าไปอีก 500,000 นะ <laughs> ตอบลุงมาให้ด้วย
今回はうまくいきました。
ดีจริง โอเคครับ ด่านก็น่าจะประมาณนี้เลย ก็คืออันนี้ก็จะตอบดีทุกอย่างนะ